ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขาหินทรายสูงตระหง่าน เงาของขุนเขา ทอดตัวยาวปกคลุมหมู่บ้านในยามเย็น ผู้คนเรียกขานที่นี่ว่าบ้านเงาหิน เล่าขานกันว่า ในยอดเขานั้นมีหินรูปร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ เฝ้ารักษาสมบัติล้ำค่าและปกป้องคุ้มครองผู้มีจิตใจดี ในหมู่บ้านเงาหิน มีเด็กหญิงกำพร้าผู้มีดวงตากลมโตใสกระจ่าง นามว่าแก้ว นางมีจิตใจอ่อนโยนและรักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังเล่นอยู่บริเวณตีนเขา นางพบหินสีดำสนิทก้อนเล็กพอดีมือ ผิวสัมผัสเย็นเยียบแต่กลับมีลวดลายประหลาด คล้ายดวงตาส่องประกายเรืองรอง ทันใดนั้นเอง หญิงชราผมขาว ใบหน้ามีรอยยิ้มเมตตาปรากฏกายขึ้นอย่างเงียบเชียบ นางมีนามว่ายายมณี ผู้เป็นที่เคารพของชาวบ้าน ด้วยความรู้เรื่องสมุนไพรและตำนานโบราณ ยายมณีจ้องมองหินในมือของแก้ว ด้วยแววตาประหลาดใจ แก้วเอ๋ย เจ้าพบดวงตาแห่งศิลา แล้วหรือนี่ มันเป็นของวิเศษที่เชื่อมโยงกับเงาหิน บนยอดเขาจงเก็บรักษาไว้ให้ดี มันจะนำทางเจ้าในยามคับขัน และจะเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในตำนาน หลายปีผ่านไป แก้วเติบโตเป็นเด็กหญิงที่ฉลาด และมีน้ำใจ นางยังคงเก็บรักษาดวงตาแห่งศิลาไว้เสมอ และมักจะปีนป่ายขึ้นไปบริเวณตีนเขาเงาหิน เพื่อสำรวจธรรมชาติ วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังนั่งพักเหนื่อยใต้ร่มไม้ใหญ่ เด็กชายรูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาวสะอาด ดวงตาคมกล้าปรากฏกายขึ้น เขาผู้นั้นคือนักเดินทางหนุ่ม นามว่า มาวิน ผู้สนใจในตำนานและเรื่องราวลี้ลับ มาวินตกตะลึงในความกล้าหาญและจิตใจที่เปิดกว้างของแก้ว ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และความผูกพันฉันๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว มาวินเล่าให้แก้วฟังถึงการเดินทางของเขา เพื่อตามหา น้ำอมฤตแห่งชีวิต น้ำวิเศษที่เชื่อกันว่าซ่อนอยู่ในถ้ำลึกบนเขาสูง และมีพลังในการรักษาความเจ็บป่วย และยืดอายุขัย แก้วฟังเรื่องราวของมาวินด้วยความสนใจ และนางก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างความฝันของมาวินกับตำนานเงาหิน ที่ยายมณีเคยเล่าให้ฟัง ในหมู่บ้านเงาหินมิได้มีเพียงผู้มีจิตใจดี ยังมีชายผู้หนึ่งนามว่าเดชา ผู้มีนิสัยโลภโมโทสัน หลงไหลในทรัพย์สมบัติและอำนาจ เมื่อได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าที่เงาหินเฝ้ารักษาไว้ ความปรารถนาอันแรงกล้าก็ครอบงำจิตใจของเขา เดชาเป็นชายที่แข็งแรงและมีลูกน้องบริวารมากมาย เขาไม่เชื่อในเรื่องเล่าของยายมณีเกี่ยวกับจิตใจดีงาม แต่เชื่อมั่นในกำลังและความเฉลียวฉลาดของตนเอง เขาคิดหาวิธีที่จะขึ้นไปยังยอดเขาและครอบครองสมบัติเหล่านั้น วันหนึ่ง เดชาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับขวานตัดพันธนาการ ขวานโบราณที่เชื่อกันว่าสามารถตัดทำลายสิ่งกีดขวางทุกชนิด แม้แต่พลังเวทมนต์ เขามุ่งมั่นที่จะตามหาขวานวิเศษนี้ เพื่อใช้เปิดทางสู่สมบัติแห่งเงาหิน ขณะเดียวกัน แก้วและมาวินกำลังพูดคุยกันถึงตำนานเงาหิน ยายมณีบอกว่า เงาหินจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น แก้วเล่าด้วยความสงสัย ข้าสงสัยว่าสมบัติที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ มาวินครุ่นคิด บางทีสมบัตินั้นอาจไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจเป็นพลังอำนาจ หรือความรู้ที่ซ่อนเร้นอยู่ก็ได้ เดชาและพวกพ้องออกเดินทางขึ้นสู่เขาเงาหิน พวกเขาตามหาร่องรอยของขวานตัดพันธนาการ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าในหมู่บ้านที่ถูกเดชาขู่เข็น จนในที่สุดก็พบขวานโบราณซ่อนอยู่ในซอกหินลึก เดชาหัวเราะอย่างชั่วร้ายเมื่อได้ครอบครองของวิเศษนั้น ขณะเดียวกัน แก้วและมาวินก็ตัดสินใจออกเดินทางสำรวจเขาเงาหินด้วยเช่นกัน แก้วนำดวงตาแห่งศิลาติดตัวไปด้วย หวังว่ามันจะช่วยนำทางพวกเขาไปสู่ความลับของตำนาน ระหว่างทางแก้วสังเกตเห็นร่องรอยการบุกรุกของคนกลุ่มใหญ่ นางรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี มาวิน ท่านดูร่องรอยเหล่านี้สิ เหมือนมีคนกลุ่มใหญ่เพิ่งผ่านมาไม่นาน มาวินพิจารณาร่องรอยเหล่านั้นอย่างระมัดระวัง ใช่แล้ว แก้ว รอยเท้าเหล่านี้ดูแข็งแรงและมีจำนวนมาก บางทีอาจเป็นพวกนักล่าสัตว์ แต่ในใจของมาวินกลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อพวกเขาเดินทางสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แก้วลองหยิบดวงตาแห่งศิลาออกมา ดวงตาหินเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ และเปล่งแสงสีเทาหม่นออกมา ซึ่งแตกต่างจากแสงสีขาวนวลที่เคยปรากฏ เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาแห่งศิลา แก้วเอ่ยถามด้วยความกังวล ทำไมแสงของมันถึงเปลี่ยนไป มาวินมองดวงตาหินด้วยความสงสัย บางทีมันอาจกำลังเตือนเราถึงบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจมีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์อยู่ในบริเวณนี้ แก้วกำดวงตาแห่งศิลาไว้แน่น นางรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมาจากหิน ดวงตาสีเทาหม่นยังคงส่องแสงริบหรี่ ราวกับกำลังเตือนถึงภัยอันตรายที่ใกล้เข้ามา ข้ารู้สึกไม่ดีเลย มาวิน แก้วกระซิบเสียงแผ่ว แสงของดวงตาแห่งศิลามันดูเศร้าหมอง มาวินจับมือแก้วอย่างให้กำลังใจ อย่ากลัวเลยแก้ว เราจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น บางทีอาจเป็นพลังงานจากบางสิ่งบนยอดเขาก็ได้ ขณะที่ทั้งสองเดินทางต่อไป พวกเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านบน ราวกับมีคนกำลังทุบทำลายบางสิ่ง นั่นเสียงอะไร แก้วเอ่ยถามด้วยความตกใจ มาวินเงี่ยหูฟัง ฟังดูเหมือนเสียงคนกำลังใช้เครื่องมือบางอย่าง หรืออาจจะเป็นขวาน คำว่า ขวานทำให้ทั้งสองนึกถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับขวานตัดพันธนาการที่เดชาอาจกำลังตามหา เดชาแก้วอุทาน ท่านคิดว่าเขาอาจจะขึ้นมาบนนี้แล้วหรือ มาวินขมวดคิ้วเป็นไปได้สูง เราต้องรีบขึ้นไปดู บางทีเขาอาจกำลังทำลายบางสิ่งที่สำคัญ ทั้งสองรีบปีนป่ายขึ้นไปยังทิศทางของเสียง เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้น แสงสีเทาหม่นจากดวงตาแห่งศิลาก็เริ่มสั่นไหวรุนแรงขึ้น ราวกับกำลังเตือนถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาทุกที เมื่อแก้วและมาวินปีนขึ้นไปถึงบริเวณยอดเขา สิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ตกตะลึง เดชากำลังใช้ขวานตัดพันธนาการฟาดฟันไปที่หินรูปร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ หินศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าเงาหินกำลังถูกทำลายลงทีละน้อย เศษหินกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ เดชา ท่านกำลังทำอะไรนะ แก้วตะโกนด้วยความตกใจและโกรธเคือง เดชาหันมามองแก้วและมาวินด้วยรอยยิ้มเยาะ ฮึหินโง่ๆนี่น่าหรือจะซ่อนสมบัติล้ำค่า ข้าจะทำลายมันให้หมดสิ้น มาวินกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ท่านทำลายสิ่งที่ชาวบ้านเคารพได้อย่างไร ท่านไม่กลัวอาญาของเทพเจ้าหรือ เดชาหัวเราะเสียงดัง เทพเจ้า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนั้น ข้าเชื่อในพลังของขวานนี้เท่านั้น เขาเงื้อขวานขึ้นอีกครั้ง เตรียมที่จะฟาดลงไป บนเงาหินที่กำลังแตกหัก ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่เคยสดใส ก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว ลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ต้นไม้โยกคลอนอย่างน่ากลัว เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้อง แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน เกิดอะไรขึ้น แก้วเอ่ยถามด้วยความหวาดกลัว มาวินมองไปยังท้องฟ้าที่ดำมืด ธรรมชาติกำลังโกรธเกรี้ยว การกระทำของเดชาได้ปลุกพลังบางอย่างให้ตื่นขึ้นแล้ว ดวงตาแห่งศิลาในมือของแก้วส่องแสงสีแดงก่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับกำลังเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง แผ่นดินสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้น เศษหินจากเงาหินที่ถูกทำลายเริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ ราวกับถูกพลังงานลึกลับบางอย่างดึงดูด ลมพายุพัดกระหน่ำจนแทบยืนไม่อยู่ พวกเราต้องถอย มาวินตะโกนบอกแก้ว ดูเหมือนว่าการทำลายเงาหินจะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา เดชาเองก็เริ่มหวาดหวั่นเมื่อเห็นปรากฏการณ์ประหลาด เขากอดขวานตัดพันธนาการไว้แน่น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทันใดนั้นเอง เศษหินที่ลอยอยู่กลางอากาศก็เริ่มรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ก่อร่างเป็นรูปร่างคล้ายสุนัขหิน ขนาดใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า ดวงตาสีแดงก่ำเปล่งประกายดุดัน จ้องมองไปยังเดชาด้วยความโกรธเกรี้ยว นั่นคือเงาหินที่แท้จริง แก้วอุทานด้วยความตกใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึง พลังอำนาจที่แผ่ออกมาจากร่างหินนั้น มันมีชีวิต เดชากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขาเริ่มหวาดกลัวต่อสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป เงาหินคำรามเสียงก้องกังวาน ราวกับเสียงของธรรมชาติที่พิโรธ มันก้าวเท้าหนักๆเข้าหาเดชาอย่างช้าๆเราต้องทำอะไรสักอย่างแก้ว มาวินกล่าวอย่างร้อนรน แก้วกำดวงตาแห่งศิลาไว้แน่นแสงสีแดงก่ำยังคงส่องสว่าง นางรู้สึกถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับเงาหิน ข้าไม่รู้แต่ข้ารู้สึกว่า มันไม่ได้ต้องการทำร้ายพวกเรา มันโกรธมันโกรธที่ถูกทำลาย เงาหินยังคงคำราม และก้าวเข้าใกล้เดชาด้วยท่าทีที่น่าเกรงขาม เดชาถอยหลังกรูดด้วยความหวาดกลัว ขวานตัดพันธนาการในมือสั่นเทา ออกไปอย่าเข้ามานะ เดชาตะโกนอย่างสิ้นหวัง แก้วมองเงาหิน ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งตกใจสงสาร และเข้าใจ นางรู้สึกถึงความเจ็บปวด และความโกรธที่แผ่ออกมาจากร่างหินนั้น รอเดี๋ยวก่อน เงาหินแก้วตะโกนเสียงดัง นางก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ แม้มาวินจะพยายามดึงนางไว้ ท่านไม่ได้ต้องการทำร้ายเราใช่หรือไม่ ท่านเพียงแค่โกรธที่ถูกทำลาย เงาหินชะงักฝีเท้าดวงตาสีแดงก่ำ จ้องมองมาที่แก้วอย่างดุดัน แต่ในความดุดันนั้นแก้วกลับสัมผัสได้ถึงความเศร้าลึกๆดวงตาแห่งศิลาแก้วพึมพำนางยกหินสีแดงก่ำขึ้นดวงตาหินเริ่มสั่นระรัว และเปล่งแสงสีแดงที่อ่อนโยนลง ราวกับกำลังสื่อสารกับเงาหิน ท่านยายมณีเคยบอกว่า ดวงตาแห่งศิลาเชื่อมโยงกับเงาหิน แก้วกล่าวกับมาวิน ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง บางทีเราอาจจะสามารถสื่อสารกับมันได้ แก้วค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เงาหิน นางยื่นมือที่มีดวงตาแห่งศิลาออกไปอย่างช้าๆพวกเราไม่ได้ต้องการทำร้ายท่าน พวกเราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เงาหินจ้องมองดวงตาแห่งศิลาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นดวงตาสีแดงก่ำของมันก็ค่อยๆอ่อนแสงลงความโกรธเกรี้ยวในท่าทีของมันเริ่มจางหายไป เงาหินจ้องมองดวงตาแห่งศิลาที่แก้วยื่นให้ แสงสีแดงอ่อนโยนจากหิน ราวกับกำลังปลอบประโลมความโกรธเกรี้ยวในร่างหินนั้น ร่างกายที่เคยแข็งเกร็งของเงาหินค่อยๆผ่อนคลายลงเล็กน้อย ท่านเข้าใจข้าใช่หรือไม่ แก้วเอ่ยถามเงาหิน ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความหวัง เงาหินไม่ตอบเป็นคำพูดแต่ดวงตาสีแดงของมันกลับจ้องมองมาที่ดวงตาแห่งศิลาในมือของแก้วอย่างแน่วแน่ จากนั้นมันก็ค่อยๆลดตัวลงนั่งตรงหน้าแก้ว ราวกับกำลังแสดงความสงบ มันสงบลงแล้วจริงๆด้วย มาวินกล่าวด้วยความประหลาดใจ ดวงตาแห่งศิลามีพลังวิเศษเช่นนี้นี่เอง แก้วลูบดวงตาแห่งศิลาเบาๆข้าสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดและความโกรธของมัน แต่ข้าก็สัมผัสได้ถึงความเหงาและความปรารถนาที่จะได้รับการเยียวยาด้วย นางหันไปมองเศษหินที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆเงาหินที่ถูกทำลายพวกเราต้องช่วยท่าน พวกเราต้องซ่อมแซมท่าน เงาหินมองแก้วด้วยดวงตาที่อ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด ราวกับเข้าใจในสิ่งที่แก้วพูด เดชาที่ยังคงยืนตัวสั่นอยู่ห่างๆมองภาพเหตุการณ์ด้วยความงุนงง นี่มันเรื่องเหลือเชื่อจริงๆหินมันเข้าใจภาษาคนได้อย่างไร มาวินมองเดชาด้วยความตำหนิ ท่านทำร้ายสิ่งที่ชาวบ้านเคารพ และท่านยังไม่เข้าใจถึงพลังอำนาจที่แท้จริงของธรรมชาติอีกหรือ แก้วและมาวินเริ่มเก็บรวบรวมเศษหินที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆเงาหินด้วยความตั้งใจ แม้เดชาจะยังคงยืนงงงันอยู่ แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของทั้งสอง เขาก็เริ่มรู้สึกผิดและเข้ามาช่วยเก็บเศษหินด้วยความเงียบงัน ขณะที่พวกเขากำลังช่วยกันดวงตาแห่งศิลาในมือของแก้วก็เปล่งแสงสีขาวนวลออกมาอีกครั้ง แสงนั้นอบอุ่นและอ่อนโยน ราวกับกำลังนำทางและให้กำลังใจ ดูสิ มาวิน แก้วกล่าวด้วยความประหลาดใจ แสงของดวงตาแห่งศิลากลับมาเป็นสีขาวนวลแล้ว มาวินยิ้มอย่างมีความหวัง บางทีความตั้งใจดีของเราอาจกำลังช่วยเยียวยาเงาหิน เมื่อพวกเขานำเศษหินทั้งหมดมารวมกัน แก้วก็วางดวงตาแห่งศิลาไว้ที่ฐานของเงาหิน ทันใดนั้นเอง แสงสีขาวนวลจากหินก็ส่องสว่างเจิดจ้า และเริ่มแผ่พลังงานบางอย่างไปยังเศษหินเหล่านั้นอย่างช้าๆ เศษหินค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหากัน ประกอบกันขึ้นใหม่ทีละน้อย ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังต่อเติม เงาหินค่อยๆกลับคืนสู่รูปร่างเดิมอย่างสมบูรณ์ ดวงตาสีแดงก่ำของมันอ่อนโยนลงจนกลายเป็นสีดำสนิทที่ดูอบอุ่นและเมตตา ท่านกลับมาแล้วแก้วกระซิบด้วยความดีใจ เงาหินก้มศีรษะลงเล็กน้อย ราวกับกำลังขอบคุณพวกเขา เดชาคุกเข่าลงตรงหน้าเงาหิน ด้วยความสำนึกผิด ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่ทำเช่นนี้อีก เงาหินจ้องมองเดชาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ส่งเสียงคำรามเบาๆที่ฟังดูไม่น่ากลัวอีกต่อไป ยายมณีปรากฏกายขึ้นอย่างเงียบเชียบ นางยิ้มให้กับทุกคน ธรรมชาติย่อมให้อภัยเสมอ หากมีการสำนึกผิดอย่างแท้จริง การกระทำของพวกเจ้าได้นำความสมดุลกลับคืนสู่เขาเงาหินอีกครั้ง ยายมณีมองไปยังแก้วและมาวินด้วยความเมตตา ดวงตาแห่งศิลาได้แสดงพลังที่แท้จริงของมันแล้ว มันไม่ใช่เพียงแค่นำทาง แต่ยังเชื่อมโยงจิตใจ และนำมาซึ่งการเยียวยา